กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามแลง ตอนนี้เฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้อง โอ้ อืม เพิ่นได้หยังอันนี้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องตำเข่าพี่น้องเอ้ยตำเข่ากำ
อืม
สิเฮ็ดขนมบัดบุญนี่แหละพี่น้อง
เฒ่าแม่เพิ่นตำข้าวก่ำเพิ่นสิเอาเมียนเฮ็ดขนมข้าวต้มเนาะ
ว่าอยู่แต่มืออื่นมือฮื้อกะห่อข้าวต้มเลยพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้อง อันนี้คือข้าวก่ำเด้อพี่น้อง ถ้าว่าเอาไปสีเอามันสิขาวเนาะ
แม่น
คันเราตำเอามันสีดำแบบนี้แหละพี่น้อง
นี่ก็ยังขาวอยู่พี่น้องเอ้ย เอาไว้เห็ดขนมพี่น้องเอ้ย
เบิ่งนำกันพี่น้อง เม็ดของมัน ก็เป็นข้าวสารคืออันนี้แหละ แต่ว่ามันสีดำเนาะเราไปนึ่ง คันเราไปนึ่งเราสามารถป่นใส่ข้าวสีขาวเรานี่เขาว่า
แม่นข้าวเหนียวขาวเฮานี่พี่น้องเอ้ย
อ่า ข้าวอันนี้ป๋องหนึ่งต่อข้าวเหนียวป๋องครึ่งก็ได้หรือว่าสองป๋องก็ยังได้เนาะก็เป็นสีดำคือกันพี่น้อง
แม่น
ตำแบบนี้แหละพี่น้องน้องชันติเป็นผู้ตำ อืม โอ้โห โห วิธีแบบบ้านๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ยแบบ รุ่นตะกี้ว่าซั่นซะ
แต่ก็เอาพ่อแม่เฮาตะกี้บ่มีโฮงจีพี่น้องเอ้ยตำเอาแบบนี้แหละ
อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีปะลุง
กำลังตำกำลังตำ จักหน่อยก็สิได้ น้องวิวก็เป็นผู้ อันน่ะ
สบายดีป่ะลุง
เลือกออกพี่น้อง
คันบ่เลือกข้าวกาบผัดสิตำให้แหลกเบิดผัดด้านขาวโพดพี่น้องเอ้ย
พัด เลือก อืม
บ่เห็นหุ่งให้น้องวิวเป็นคนเก็บออกเลือกออก
อืม จักหน่อยก็ฮอดบุญห่อข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย บุญห่อข้าวประดับดินเนาะ บุญห่อข้าวประดับดินก็ ตรงกับอ่าพอดีเพิ่นจัดงานช่วงเรือที่บ้านเราแหละพี่น้องเอ้ย บ้านแก่งกอกเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเรานี่แหละเนาะ ใครอยากมาอันนั้นก็มาได้เด้อพี่น้องเอ้ย ใครอยากมาเที่ยวชม งานบุญช่วงเรือก็มาได้เด้อพี่น้อง บ้านบ่าวต่ายเอง คันมาก็มาแวะเยี่ยมยามก็ได้พี่น้องเอ้ย
จัดใหญ่ได้ปีนี้รางวัลสิบล้านรางวัลที่หนึ่ง
โอ้รางวัลก็ออกมาเป็นนี่แหละพี่น้อง ตำแล้วก็ออกมาออกมาแล้วก็เอามาพัด โอ้น้องบิ๊กบูมไปบ่บุญชงเฮือ
Ready blue.
อืม
เขาโรงเรียนได้จะโตแหละ
หลานชายกะ เขาเฮียน
ขับไปนอนซื่อ
เอ้ยแม่นบ่
มีปีขากูไปเขียนเขาก็นอนดิ
โอ้ย
อยู่เขาไปเอาออกมาให้เขาครูเห็นครับ
บัดนี้ถ้าแม่เพิ่นก็สิพัดพี่น้อง
บ้าได้ด้วยเฮีย
พัดบ่เป็นเหี้ยได้พี่น้องเอ้ย พัดบ่เป็นเหี้ยเบิด ถ้าว่าไผที่ว่าพัดบ่เป็นเนาะ
ว่าใช่ก็หัวว่ะ
อืม
ที่ดาวหนึ่งหัวลงมา
มื้อนี้ก็ไปเก็บหมากกะแซวมานำพี่น้องเอ้ยนี่ หมากกะแซวเฮา เก็บมาทางกลางเลย
เอาวิ เอ๊ะ
นี่ เอามากินส้มพี่น้อง ได้หมากกะแซวมานำ เอาไปหนองเนาะ ไปหนองแล้วก็ได้หมากกะแซวมากินนำพี่น้องดิ อืมเฒ่าแม่เพิ่นก็บิดได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ บิดกลางเนาะ
ปิดก่อน ปิดอาตมาก่อนพี่น้องเอ้ย
บิดกลางมัน
เอาไปดองพี่น้องเอ้ย
นี่ แม่ว่าจะเอาไปดอง
ยามนี้มันก็อยากเมิดแหละ
โอ้ยบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยมันมันมันหล่นเบิดแล้วเนาะ
มันชุกเบิดแล้วมันหล่น
หากินบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังเท่านี้แล้ว
อันนี้ก็เฮาไปได้มาแต่พูนหนองไกลๆอยู่พู
อยู่ทางบ้านเฮานี่บ่ได้มีได้พี่น้องหมด
บ่มีแล้วพี่น้อง ถ้าสิมีถ้าสิได้กินก็ได้กินแต่ตัวดองเขาจะดองไว้เนาะ
แม่น อยู่บ้านเฮาเบิดแล้วหล่นหมดแหละ
ไม้เฮาก็กบพู้พี่น้อง ยังน้อยหนึ่งจังสิแล้ว ฝนบ่ตกนี่เฮาก็ สามารถกบต่อนี่ก็คือสิแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าฝนบ่ตกเนาะมื้อนี้ก็ฝนก็ยังตกอยู่พี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อฝนบ่ตกนี่ก็ ก็สิได้กบต่อก็คือสิแล้ว กบแล้วแล้วก็สิได้ เอาใส่เลยแหละพี่น้องเอ้ยบาดนี้ จับไปแฮไปเฮียงไปเฮียงเบิ่งก็ว่าเออได้อยู่พี่น้องก็เป็น เบิ่งก็คือว่างามๆอยู่ดอกพี่น้องค่ะว่าเฮาใส่เนาะ แต่ว่าเฮายังบ่ทันได้เอาใส่พี่น้อง ถ้าให้มันแล้วทั่วเบิดเฮาใส่เอาใส่แล้วก็ทาสีทาหยัง ให้มันสำเร็จพี่น้อง จั่งสิ มันจั่งสิงามเนาะ ฝนตกคุมื้อคุมื้อเฮ็ดหยังก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ตกแท้ตกว่าพี่น้องเอ้ยฝนจะมาตกแต่เรียกแต่ดอก
เฮ็ดหยังก็บ่ได้ไปไสก็บ่ได้ ได้แต่หาปูหาปลาไปนี่แหละ หานกหาหนูไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย พอได้อยากพอได้กิน ข้าวน้ำก็น้ำท่วมน้ำทุ่มแหละก็จัก ถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆว่ามันสิยังส่ำใดเนาะ หรือว่ามันสิตายบ่มันสิยังบ่ก็เบิ่งกันนำกันไปเรื่อยๆเพราะว่าตายก็คือว่าบ่ได้เก็บเกี่ยวเพราะว่ายังก็คือว่ายังพี่น้องเอ้ย อืมเฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เด็ดเอาเด็ดเอาหัวเฮาก็พาบเนาะ พาไปพามาพี่น้องเอ้ยก็เด็ดเอาทั้งกลางมันเลยแหละมานำ เด็ดเอาเด็ดเอาใส่เหือมาพี่น้องเอ้ย พอดีว่ามี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาพี่น้องเพิ่นว่าเอาคลิปเก่ามาลงใหม่เพิ่นว่า อันอันนั้นมันคลิปมีปัญหาเด้อพี่น้องเฮาเอามาตัด เอามาตัดใหม่แล้วก็เอาลงใหม่เนาะ ทีนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย พอดีว่าคลิปมันมีปัญหามันติดเหลืองศีรษะพี่น้อง ติดเหลืองส่งคำขอบ่ได้เฮาก็ต้องได้ แก้ไขคลิปใหม่พี่น้องลบลบออกจากตัวนั้นแล้วก็ อ่า แล้วเราก็มาตัดตัดใหม่แล้วก็ค่อยลงใหม่แต่ก็มันก็บ่ติดพี่น้องเอ้ย ก็มีเพิ่นคอมเมนต์มาว่าเออเอาเอาคลิปใหม่มาลงเอาคลิปเก่ามาลงใหม่เพิ่นว่า อันนี้ก็ ก็แม่นอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เสียดายคือว่าเลยพี่น้อง <laughs> ก็เสียดายคือว่าเนาะเราก็เลยว่าเออเอามาตัดใหม่แล้วก็เอาลงใหม่ก็ บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ ก็เห็นเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องแต่เราก็บ่ได้ว่าดอกพี่น้องเอ้ย ก็แม่นอยู่ว่าเราเอาลงใหม่เพราะว่ามันมีปัญหามันมีปัญหาทาง อ่า แบบ ก็บ่รู้ว่ามันมันมีปัญหานำตัวใดเนาะ มีปัญหาในคลิปหั้นแหละเราก็ไปตัดออกบางส่วนแล้วก็เอามาลงใหม่ก็มันก็บ่ติดพี่น้องเอ้ย บ่ติดเหลือง กรณีมันติดเหลืองติดแดงเราส่งคำขอมันบ่ได้แหละมันมัน เราก็ บ่ได้อันนั้นได้พี่น้องเพราะว่า เราส่งคำขอบ่ได้แล้วเราก็ได้ลบออกแล้วเราก็ได้เอาลงใหม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็บ่ว่าดอกพี่น้องเอ้ยเฮาก็ย้านมีปัญหาหลายอย่างเนาะแล้วมันมีปัญหาตามมามันก็สิยุ่งยากพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะบางคนเพิ่นบ่เข้าใจหรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ยบางทีเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นก็ว่าเออเอาคลิปเก่ามาลงใหม่แบบเฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่หรือว่าจั่งใดก็อันนั้นคือว่าเฮาเสียดายมันพี่น้องเสียดายคลิปที่ว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วเนาะเฮาก็ลบออกแล้วก็ได้เอาลงใหม่ก็บ่ว่าดอกพี่น้องเอ้ยตัวใหม่เฮาก็เฮ็ดใหม่ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็เว้าเรื่องการพัฒนาหรือว่าแนวใดแนวใดก็เฮาก็เฮ็ดไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยตามชีวิตวิถีชีวิตบ้านเฮาแหละเฮาเฮ็ดหยังก็พ่อแม่พี่น้องก็เห็นนำกันพี่น้องเอ้ยกินหยังก็เห็นนำกันนั่นแหละ <laughs> ไปไสอยู่ไสก็เห็นนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็บ่ว่าดอกเนาะอืมได้หลายเติบแหละถ้าแม่เพิ่นปิดพู้เคิ่งกระชามแหละโอ้ยหลายคักพี่น้องนี่พี่น้องมันอยากเบิดฤดูมันเลยเด้พี่น้องเอ้ยหมากกะแซวยั่วๆจ้าอันนี้คือกินส้มเด้อพี่น้องมันสุกแล้วเนาะ
สุกแล้วจนหล่นพี่น้องเอ้ย
อื้อหือเห็นแล้วก็น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยก้อยแจ่วใส่น้ำตาลเสียหวานจักหน่อยโอ้เฒ่าแม่เพิ่นบิดแล้วล่ะพี่น้อง
งามครับพี่น้องเอ้ย
เป็นลูกใหญ่เลยมามาพี่น้องมาบัดนี้เฮาก็สิมากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยกินข้าวแลงก่อนได้
ยึดเข่าเริ่ม
หมกหนูนาอะไรก็
เอามาลูก
ปลาแห้งปลาย่างแจ่วพี่น้องเอ้ยอาหารแบบบ้านๆเฮานี่แหละมามาพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยทางอาม่าแต่น้องก็เลยกินข้าวค่ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมสบายดีพี่น้องเอาแม่เพิ่นเฮ็ดหมกหนูเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยแซ่บอยู่หมกถือว่าปีมาเริ่มบิ๊กบูมนี่ครับ ยังอีกจักมื้อทำให้ไปฮอดบุญ
เออไปน่ะมื้ออื่น วันคานมื้อวันพุธ
อืม
ยังอีกมื้อเดียวมื้อที่สองก็ห่อกระต้มพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ เดี๋ยวฮอดมื้อเขาเจ้าเริ่มตั้งบุญเนาะเขาสิพาพี่น้องไปเบิ่งตลาดเลย
ตลาดเป็นเทศ
ตลาดอืมบ้านเฮาขายแถวนอกเต็มประเทศบ่ได้ขายแต่ในน้อย
มือบุญพี่น้องเอ้ยแพ้ก็อยากเทศบุญ
ขายก็เอามาขายพี่น้อง
มีมาจุอันตัวอย่างพี่น้องเอ้ย
คนมาซื้อก็หลายคนมาขายก็หลาย
คนมาซื้อก็จะหลีกกันบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยบ้านนะ นอกบ้านนาเพิ่นก็มา
แถววงเวียนเต็ม
อ่า
ให้พาพี่น้องไปเลาะตลาดยามเช้า
ขายอยู่ทางถนนเลย
อืม
โอ้โหเอา อุ้ยยูทูบ ยูทูบใช่แล้ว
เฮาก็สิไปขายคือกันพี่น้องเอ้ยไปแหกไปยาก
อืมทำไมพี่เอาปลาแห้งไปขายเพิ่นมา เขามาขายแต่เช้าเด้อพี่น้องเลย เขาเริ่มมาตั้งแต่ สี่โมงเช้าเนาะทำไม
แม่สามโมงสี่โมงพี่น้องเอ้ย
เขามาขาย
คันบ่มาแต่เช้าก็บ่มีบ่อนนั่งพี่น้องเอ้ย ทางถนนนี่เต็มเลย
เป็นไงก็
แบบว่าเป็นมื้อเขาเจ้าซื้อเขาเจ้าขายกันพี่น้อง
แม่
ประเพณีบ้านเฮาก็แบบนี้เนาะ
เขาอันเพราะว่าเขาอันประดับดินนี่มันเป็นบุญตะบิดพี่น้องเอ้ย ใช้กับ ขาดแม่นขาดบ่ได้ ประเพณีบ้านเฮาเป็นว่าขาดบ่ได้เพราะว่าบุญมันเป็นบุญตะบิดเนาะแต่
แม่นครับ
ใครก็จะเห็ดพี่น้องเลย แบบห่อแบบมกก็เห็ดหมด
ข้าวต้มขนม
แม่น ห่อมกก็มีมาจุ่มอ่างอำ หมากส้มหมากหวานพี่น้องเลย แล้วก็มีข้าวกับซีนกับปลาเขาเป็นเห็ดเป็นห่อ
เดี๋ยวถ่ายทำไมให้ให้เบิ่งพี่น้อง
ตื่นเช้ามากก็ไปได้แต่สองโมงสามโมงไปเลยพี่น้องเลย นี่อันถูกหมากพี่น้องเอ้ยคือว่าหมากไม้หมากตอกก็ใส่เบิด หมากคำพูมีเบิดพี่น้องเอ้ย มืออันมืออันไปเลาะตลาดก่อนที่ให้บ่าวตาย ถ่ายให้เบิ่งว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นกอง เครื่องใส่ห่อ
แม่ หมากกระบอกหมากยังไม่เบิด
โดย ไปซื้อไข่มาขัวเอื้อยไข่ลูก
บิวบ่สบายพี่น้องนะ
ไปซื้อไข่มาขัวใส่ข้าวเจ้าเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บค่ะ
อืมผักพี่น้องเอ้ย
เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
น้องบิวกะบ่สบายพี่น้องเอ้ยกะ มันก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินต่างหากเนาะ ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย